สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู งาน ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่ตลาด สวนสัตว์ลพบุรี เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีขายดิน ขายมะพร้าวกาบมะพร้าว ปกติเขาก็มีแต่วันนี้จะมีเยอะเป็นพิเศษนะคะ นี่แกบดิบ
อ่ะ ตอนนี้ สถานที่พร้อมเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ สามารถลงทะเบียน ได้เลยครับ ใครที่เอาบอนมาประกวด ก็ ลงทะเบียนแล้วก็เอาลงพื้นที่ได้เลยครับ
นี่ก็โชคเก้าชั้น
เข้าไปนั่น
ค่ะ
เข้าไปที่เต็นท์
เข้าไป
บอกว่าจะมีงานประกวดบอนนี่ไงนี่
จะมีบอนสี เต็มเลย
น้ำหล่อกระถาง นะครับ ถ้าต้องการก็มาแจ้งที่กองบริการนะครับสายยางอยู่ใกล้ๆนะก็เตรียมจานรองมาสำหรับเจ้าของต้นไม้นะครับ
อันนั้นอะไรอ่ะ
สุพรรณหงส์
ใบยาวบอนใบยาว
มีชื่อเยอะ มีชื่อเยอะ
เดี๋ยวมาลงทะเบียนนี่เลยครับ ระวังบนโต๊ะได้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าที่ขนให้ หรือจะขนเองก็ได้มาลงทะเบียนก่อนเพื่อจะได้รู้หมายเลขตัวเองนะครับ ว่า
โป๊ยเซียนก็มี อันนี้ก็เป็น บรรยากาศในงานนะคะ ถ้าเกิดเป็นที่ มีหลังคานี่เขาก็จะขายประจำนะคะ ตรงนี้ก็จะมาขายแค่ช่วงมีงาน
คุมกัน
ฮะ
คุมกัน
กุมภกันเหรอโอ้โห
ลมพัดทั้งหมดเลยโยก
อืม กุมกันเหรอ โอ้โหดาฟ้าฟื้นได้ขนาดนี้เลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะลุง
ดาบฟ้าปืน
ดาบฟ้าฟื้น
ลมโยกหมดเลยเมื่อเช้าเนี่ย หมดต้นไม้เนี่ยขึ้นหมดเลย ขายเท่าไหร่ 200 200
ลุงแล้วข้างหน้าเท่าไหร่อะคะ
ต้นละ50 บาท3 ต้น 100
อ๋อ ข้างหน้า3ต้น100
เล็ก อันนั้น80 บาท เรื่องอะไรหนุมานออกศึก เลี้ยงไปนานใบจะใหญ่ใหญ่
นี่เป็นท่านบางแก้ว
นี่ก็ ผมพา
นี่เข้าเป้า
ผมพาเข้าเป้าอันนี้ โอ้เข้าเป้านี้เข้าเป้าอันนี้ผมพา กระถางละ100นะ มีแล้วมีแล้วเนี่ย นั้นมาเป็นปีแล้ว ดูไว้ดูเอง
อันนี้เป็น
วันนั้นเข้ามาตอนนี้มันไม่มีตู้จะใส่
ดารานพรัตน์
ใหญ่จัด ผมพานี่เข้าเป้า
อันนี้ก็ขายเต็มเลยนะคะ นี่
เต็มตู้ไปหมดอ่ะเพราะทีแรกทำจำนวนไม่ดูเล่นเองอ่ะเต็ม เข้า
ฮะ
ดารานพรัตน์
โอ้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาตั้งขายเป็นประจำอยู่นะคะ ส่วนโซนเต็นท์อย่างนี้ ก็จะมีเฉพาะงาน
อืม อืม
ปกติลุงขายที่ไหนคะเนี่ย
ก็ขายที่นี่วันนี้
อ๋อวันอาทิตย์ อ๋อวันอาทิตย์ตรงกลางก็จะมีขายอย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อ
ทุกอาทิตย์อ่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์มีขายที่นี่
ทุกอาทิตย์มีขายที่นี่
อันนี้เยอะแยะเลย มีป้ายชื่อบอก ชายชน อันนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่ 140
ก็ไปเอาไอ้พัทยา แล้วคนเอามาให้บอกว่าเนี่ยพัทยามาโกหกเราแต่ตอนหลังมันไม่ใช่ไง
อืม เออ ไม่ใช่เนอะ
แต่มันมีชื่ออยู่
เออ
วันนั้นไปแล้วก็เขียนลืมจดออกมา
เออ
อันนี้ลุงขายออนไลน์ด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ขายครับ
อ๋อ
กระถางมากกว่า12 นิ้วได้ไหม นะเพราะว่ามันใหญ่มากก็เลยบอกว่าไม่ได้ นะบอกใหญ่กว่า12 นิ้วไม่ได้ต้องโหลดกระถาง บอก พอโหลดแล้ว พอโหลดแล้ว บอกขนาดหัวก็ยังใส่กระถาง12 นิ้วไม่ได้บอกใส่ถังสีได้ไหม
น่าเข้าไปดู
มันไม่เกิน12 นิ้วนะเพราะว่าถ้าไม้ใหญ่ขึ้นเลยก็
อันนี้พี่ พาหัวเองเหรอ
พยาบาทรางวัลกันหมดคนที่เราเริ่มเลี้ยงเนี่ยอนาคตใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสก็เลยกำหนดว่าไม่เกิน12 นิ้ว นะครับ สำหรับบอนคอธรรมชาตินะ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะพา ชม ร้านที่เขาตั้งขายประจำนะคะ เป็นตลาดต้นไม้สวนสัตว์ ลพบุรี ก็ มี หลายอย่าง นี่ก็จะเป็นโซนดอกไม้ นี้ บอนไซ แต่ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขาจัดงานนะคะ ส่วนใหญ่วันนี้หลักๆก็ บอนสี อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ใหญ่ อันนี้ก็พวกผลไม้ นี่มันอะไรเนี่ย ละมุด
มีไซส์เล็กก็มี
หญ้าหวาน
หญ้าหวานต้นใน นู้นน่ะใบยิกๆอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะป้า
หญ้าหวาน20 บาทค่ะ
หนูขอดูหญ้าหวานปลูกง่ายไหมคะ โทษนะคะ โทษนะคะพี่ อันไหนอ่ะป้า
นั่นไงตรงอ่อมแซบน่ะใบล่างสุดเลย
นี่เหรอ
ใช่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 
เนี่ยนะ แล้วหนูไปหนูต้องไปทำยังไงต่ออ่ะ
เอาไปลงดินได้เลย
หนูขอดูได้ไหม หนูเอาต้นหนึ่งอ่ะ ป้าหนูเอาหญ้าหวานอ่ะ
ดินด้วยใช่ไหม
อันนี้พาเพื่อนๆมางาน ประกวดบอนสีนะคะ ที่ตลาดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ก็จะมีหลายประเภทเลยนะคะ 2 4 6 6 ประเภท บอนใบไผ่ อันนี้บอนใบไทย อันนี้กอธรรมชาตินะคะ อันนี้ บอนสีด่างป้าย
อันนี้มัน5 นิ้ว
ครับ
เตี๋ยว
ไอ้สามต้นนี้เป็นไม้ใหม่ ไม่เคยออกงาน เพราะอันนี้ไอ้ที่บอกเพราะว่าบอลกอที่ผมเอาประกวดตลอดมันเป็นที่ผ้า อันนี้ไม้ใหม่เนี่ย
ที่เกินได้ต้นละ100
ได้ต้นละ100เลย
นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินชมรม นะครับเป็นเงินส่วนตัวผมขอบคุณนะที่ได้ขนไม้เข้ามา เฉพาะไม้ที่ไม่ติดรางวัลนะครับจะได้ต้นละ100จะเป็นของใครก็ช่าง นะได้ต้นละ100 บาทนะครับผมนับดูแล้ว ประมาณ8 ต้นนะ คราวนี้ ไอ้พวกนี้จะไปสนใจมันเป็นรางวัลขอบคุณ
จะถ่ายเป็นที่ระลึก ยืน
แล้วบอกว่าถูกทำไม
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง kung freesize ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ